เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของศศินทร์เนี่ยอยากให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยเพิ่มนะคะเพื่อในการแข่งขันกับชาวโลกได้ค่ะอยากให้เพิ่มอะไรบ้างคะอย่างเช่นพวกทักษะวิสัยทัศน์หรือว่าเครือข่ายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณมีชัยคะอันนี้ไปถามคุณมีชัยแล้วกันค่ะ
สิ่งที่เรียกกันว่า social entrepreneurship เนี่ย ภาษาไทยผมอยากจะเรียกว่าธุรกิจแบ่งปัน มาสอนกันที่มหาวิทยาลัยนี้ก็ดี แต่มันเกือบจะสายเกินไปแล้วนะครับ เราต้องลงไปสอนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม แล้วก็สอนให้เด็กผลิต แล้วก็เอาผลกำไรที่เกิดขึ้นไปทำให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย ครับ และธนาคารที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นเนี่ยธกสควรจะปล่อยเงินกู้ในทุกโรงเรียนประถมและมัธยมให้เด็กได้กู้นะครับ สมมุติจะมีเงินสูญเสียไปบ้างในเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ทำให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญมากในการดำรงชีวิต นั่นนี่เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ทำอย่างไรเนี่ยให้คนมองเห็นว่าการเรียนรู้เรื่องแบ่งปันเป็นเรื่องสำคัญ ควรจะสอนเด็ก ให้แบ่งปันเป็น อีกอย่างหนึ่งที่เราพูดถึงขอให้บริษัทช่วยเหลือบริษัทธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ Social Enterprise ก็ดีเนี่ย แต่ยังมีไอ้เรื่องที่ว่า Corporate Social Responsibility ความรับผิดชอบต่อสังคม ให้บริษัทช่วยเหลือ แต่ว่าขอบอกว่าที่จริงเป็นภาพพจน์ที่เล็กมากของจริงยังเป็นน้อยอยู่ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะไม่มี ไอ เอส อาร์ Individual Social Responsibility ความรับผิดชอบต่อสังคมของบุคคลทุกคนในบริษัทนั้น ตั้งแต่นายใหญ่จนลงไปถึงเด็กเล็กที่สุด จะต้องมีถ้ามีอย่างนั้นแล้วเนี่ยนโยบายก็จะเป็นไปได้สิ่งที่จะทำทำเหมือนกันหมดนะ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยเราจะทำคนเดียวมันจะเหงาได้เงินน้อย ต้องมี ซี เอส อาร์ ที่สอง Customer Social Responsibility ดึงลูกค้าของเราเนี่ยมาร่วม อย่างขอยกตัวอย่างนะครับ Shell ทุกลิตรที่เติมเขาให้แบ่งปันหนึ่งบาท ในวันเชลเติมสุขได้วันละเก้าล้านบาท สองวันสิบแปดล้านบาท ก็ไปช่วยในโรงเรียนต่างๆนานาที่มีเด็กที่มีความยากลำบาก ให้เขาทำธุรกิจเป็น ไม่ได้ไปแจกนะ ไปทำธุรกิจเป็น นี่เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากให้เห็นว่าเราน่าจะทำจริง และในที่สุดได้ต้องสอน ซี เอส อาร์ สุดท้าย Children Social Responsibility สอนให้เด็กแบ่งปันเป็นนะครับ ไม่ใช่ขอและทุกโรงเรียนนะครับควรจะมีศาลแผ่เมตตาเป็นที่ที่ไปมาให้คนอื่น ไม่ใช่ไปขอให้ตัวเอง แล้วก็ศศินทร์ต้องสู้กับเอราวัณหน่อย ก็มีศาลขอที่นี่ครับศาลแผ่เมตตาที่ศศินทร์นี่แหละ เพื่อต่อสู้เขาครับ
ค่ะ ถ้าอย่างในเรื่องของการติดอาวุธอะค่ะผู้ประกอบการรองรับในการแข่งขันในอนาคตในฐานะสถาบันนะคะ
อีกทีได้ไหมคะ
การติดอาวุธของผู้ประกอบการ การรองรับการแข่งขันในอนาคตนะคะในฐานะสถาบันนะคะว่าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ How do we equip uh, entrepreneurs, future entrepreneurs, um, as a school of management for for the future, uh, sustainable future?
Yeah, for Sasin, it's always been a combination of linking entrepreneurship through sustainability, and sustainability and sustainable development is really part not only of today, but also an important part of the future. And what we also are striving towards is securing that we put things into practice. I think uh, Khun Michai just mentioned there, words is nothing unless you actually put it into action and make do with something. And that's an element that we talk with the students at Sasin are coming from different professional backgrounds, being a postgraduate school. And they always look at what they are learning here in order to translate that into practice and common practice. That's an important dimension. I think it ties in well with Michai there and also with D B and your philosophy.
Yep, uh, we actually have, uh, you know, entrepreneurship and sustainability in the core of our programs also. So if you look at even uh, just now, we started our new uh, uh, cohorts, new cycle, and uh, it starts with skills and values training. So we are always focused on uh, developing socially responsible and purposeful uh, leaders. We have action labs. We have weaved in uh, entrepreneurship and sustainability in different uh, courses of ours, and always uh, we, uh, we are focused on uh, you know, supporting our students with that level of responsibility and knowledge.
ค่ะ
แต่ผมขอเสริมเพิ่ม
หลักสูตรของ เชิญเลยค่ะ
อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อการที่เรามาประชุมกันสัมมนาครั้งนี้ทำให้รัฐบาลไทยเปลี่ยนใจเลิกแจกเงินหมื่นบาทเนี่ยก็จะเป็นความสำเร็จอันใหญ่โตที่สุดเลย ต้องเลิกสอนให้คนไทยแบมือขอ เลิกขอให้เป็นขอทาน ให้ช่วยตนเอง เงินที่จะถึงมือชาวบ้าน ต้องเป็นเงินที่ไปลงทุนต่อ แล้วก็สร้างกำไรต่อสำหรับชาวบ้านครับ
ค่ะหลักอาวุธของผู้ประกอบการในอนาคตก็มี สอง ประเด็นนะคะที่คุณลาสกับคุณดีบีพูด อันแรกก็คือ mindset สำสำหรับเรื่องความยั่งยืนนะคะประกอบธุรกิจอย่างยั่งยืน อันนี้ก็คืออยากจะเติมคุณลาสกับคุณดีบีว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีหลักการที่ดีมากเลยในการทำให้เป็นวิธีที่จะไปถึง sustainable development goal ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องการรู้จักตัวเอง แล้วก็มีเรื่องการภูมิคุ้มกันก็คือ risk management นะคะ แล้วก็มีเรื่องการมีเหตุผล ซึ่ง สาม อย่างเนี้ยหลาย ๆ business ก็ fail <laughs> นะคะที่จริงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธของศศินทร์ก็คือหลักสูตรที่คุณดีบีพูดถึงเนี่ยก็คือการรวมเรื่องความคิดเรื่องความยั่งยืนไปกับการเป็นผู้ประกอบการนะคะนี่คืออาวุธสำหรับผู้ประกอบการในอนาคตที่มาจากศศินทร์แล้วก็คุณมีชัยก็ได้เติมประเด็นที่สองว่าเราควรจะใช้เหตุผลหลักนี้องค์ประกอบและความมีเหตุผลหลักเหล่านี้นะคะ มาที่จะทำ advocacy กับรัฐบาลอย่างเช่น นโยบายอย่างเช่นสิบอะไรนะหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทที่เป็น digital wallet เนี่ยมันเป็นการสำหรับการกระตุ้นการบริโภค แต่ไม่ใช่การกระตุ้นการลงทุนสำหรับอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศศินทร์ก็มีบทบาทที่จะค่ะ
ไม่ใช่ สอนให้แบมือขอด้วย
แบมือคือคือต้องอาวุธคือการไม่แบมือขอค่ะ คือจะให้พึ่งตัวเองก็คือเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า sufficiency economy philosophy นั่นเองค่ะ
สุดสุดท้ายนะคะ
โอเค
สุดท้ายนะคะอยากให้พูดเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายที่มาร่วมงานนะคะ
จบแล้ว
Target group of Sasin Impact Entrepreneurship Week. Lars.
As, as we said and what we stated here from the beginning, it's about inclusive entrepreneurship and driving impact. So we want various stakeholders, whether it's the private or the public sector, academia, students, entrepreneurs, startup entrepreneurs, uh, from different various groups, from the city, from the countryside. I think we have a good example just here in this panel, even though we're not very well represented from a female point of view, but we have India, Sweden, Thailand here, we got academia, we got, uh, N G Os, and also a ex-politicians who's very much of a political mindset as well. So I come from entrepreneurial background, but also in academia. So we have that representation here. So that is, we represent the target. It's about doing things together. We can only achieve and drive change if we are connecting the dots together and driving it forward.
Target ทุกกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มใหม่ หรือว่าผู้ประกอบการที่สำเร็จมานานหลายสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็นักวิชาการนิสิตนักศึกษาแล้วก็ธุรกิจต่างๆ ภาครัฐนะคะ แล้วก็ภาค civil society ก็คือภาคสังคมด้วยค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้คือความหมายของ inclusive
โอเค
entrepreneurship ของเราค่ะ